สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ NFT ตัวหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี use case หรือ utility เนี่ยชัดเจนนะครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนว่าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จัก NFT เนาะ นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาผมอาจจะมาทำคลิปสักคลิปหนึ่งนะอธิบายเกี่ยวกับ NFT เนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับลงเจาะลึกนะว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ถ้าเอากันง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ตามนี้เลยนะฮะมันคือการสร้างสรรค์และสะสมผลงานศิลปะดิจิตอลนั่นเอง ซึ่งใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้นะครับว่าตรวจสอบได้ว่าสิ่งที่เราได้รับมา NFT ตัวนั้นเนี่ยเป็นของจริงสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ ทีนี้ NFT เนี่ยก็มีอยู่หลาย แบบด้วยกันนะครับ เรียกว่ายังไงดีฮะ เรียกว่ามีอยู่หลายค่ายหลายเจ้าหลาย คลับหลาย community นะครับ ซึ่งสร้างตัว NFT นี้ขึ้นมานะครับ หลายๆตัวก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็หลายๆตัวก็ ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ การประสบความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับเพื่อนๆ ทั้ง community สิ่งที่ถือนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่งานศิลปะนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยหรือเปล่านะครับ การนำไป stake นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เหล่านี้ส่วนประกอบเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งจะทำให้ NFT ตัวนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ NFT ตัวหนึ่งนะครับ เป็น NFT นะครับที่ชื่อว่า Zmile Monkey Club ความจริงผมเคยพูดถึงไปแล้วแหละนะครับอ่ะเรามาลองดูเว็บของเขากันนะครับ อินเทอร์เน็ตผมช้านิดนึงนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะว่าอันนี้เป็นการที่ผม browse สดนะ บางทีมันอาจจะเออเปิดไปเจออะไรบางอย่างที่ผมก็เองก็อาจจะคาดไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า Zmile Monkey Club เนี่ยนะครับเขาเป็น NFT ที่เกี่ยวกับ Concert นะครับงาน Festival นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการปาร์ตี้ต่างๆนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์เปิดตัวของเขานะครับ เว็บไซต์ Smile Monkey เติม Z นะเพื่อนๆแล้วก็ .club นะครับอ่านะครับก็เขาก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์มากมาย อันนี้น่าจะเป็นไพล่านะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีคุณขันเนาะขัน ไทเทเนียมนะครับโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นคุณเลยนะ ผมทำไมลืมชื่อ พีฮอตนะครับโอเคนะครับ เว็บไซต์สวยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับตัว Zmile Monkey Club นะว่าคือ community ที่สร้างมาขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อนๆก็สนใจลองเข้ามาอ่านกันดูนะครับ ตัวสิทธิพิเศษนะครับก็คือสิทธิ์ในการเข้า Concert Festival Free สิทธิในการจองก่อนใครนะครับ สิทธิในการใช้ vip Entrance นะครับ สิทธิในการใช้โซนพิเศษนะครับโซน Zmile Monkey Club นะครับ รวมไปถึงส่วนลดพิเศษต่างๆอ่า ผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะนะครับว่า ผมเองเนี่ยก็มี NFT ตัวนี้ถืออยู่เหมือนกันนะครับ แล้วผมเองก็อยู่ใน community นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ย อ่าอ่ะโอเค เดี๋ยวผมไล่เรียงไปแล้วกันนะครับว่า โอเค เพื่อนๆจะมั่นใจใน NFT ตัวนี้ได้แค่ไหน นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมถือเนี่ย ผมก็ไม่ได้มั่นใจอะไรหรอกว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่านะครับ จนผมก็ทำการ ค้นหาข้อมูล ค้นคว้าหาข้อมูลเข้ามาใน community พูดคุยกับสมาชิกใน community นั่นแหละครับ แล้วก็ทำให้เห็นว่าเออ NFT ตัวนี้เป็น NFT ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะที่ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ไปกันต่อนะครับ ผมจะเริ่มจากการแนะนำเบื้องต้นนะครับ ไปดู Facebook ของทาง Zmile MonkeyZ Club ว่าเขาจัดงานอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะพาไปดูว่าแล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้ NFT ตัวนี้เพื่อนๆไปซื้อได้ที่ไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะพาไปดูว่าแล้วศิลปินถัดไปที่เขาจะจัดเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับโอเค อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็น NFT level นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ level นะครับก็คือเป็น regular vip VVIP แล้วก็ SVVIP นะครับซึ่ง ในแต่ละระดับเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวเราเองในแต่ละเลเวลเนี่ยขึ้นไปเลเวลสูงขึ้นไปได้นะครับด้วยการที่เขาเรียกกันว่าการ evo นั่นเองนะครับ evolution นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ สมมุติเพื่อนๆมี vip ถืออยู่ หก ตัวนะครับ เพื่อนๆอยากจะเป็น VVIP เพื่อนๆสามารถเอา vip หก ตัวเนี่ยมา evo นะครับ พอ evo เสร็จปั๊บกลายเป็น VVIP ขึ้นมาทันทีนะครับ เพื่อนๆก็จะมีสิทธิพิเศษอื่นๆต่างๆ ที่แตกต่างจากเลเวลอื่นๆขึ้นไปนะครับโอเค แต่ละเลเวลจะมีสิทธิพิเศษที่แตกต่างกันนะเพื่อนๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสัดส่วนที่เขาปล่อยนะครับว่า มีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษต่างๆนะเพื่อนๆว่าโอเคทำการ stake ได้ไหมนะครับ ทำการโหวตได้หรือเปล่านะครับ คือเขาจะมีการโหวตศิลปินนะเพื่อนๆนี่ล่าสุดเขาเพิ่งโหวตไปนะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับโอเคเนี่ยแล้วก็มีการ evolution ได้นะครับ ขึ้นมาไปเรื่อยๆนะฮะจาก N เพื่อนๆก็สามารถที่จะ evo ออกมาเป็น vip ได้นะครับจำนวนตัวที่ใช้เขาก็จะแจ้งเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นสิทธิพิเศษต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่า usr นะครับ Ultra Super Rare หรือ SVVIP เนี่ยสิทธิพิเศษเรียกว่าเต็ม max กันเลยทีเดียวนะครับ Free Drink All Night นะครับ Exclusive Party แล้วก็ Play เอ็ม วี ด้วยนะครับ ใครอยากออก เอ็ม วี ก็มาถือตัวนี้ไว้นะครับ อ่าก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ มีสิทธิ์ในการโหวต อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น partner ของเขานะครับ ก็จะเป็น ร้านนะครับ ผับบาร์ต่างๆ Space Bus นะครับอืมนะครับ Root นะครับ Bombay นะครับทาปาสนะครับ ก็มีเรียกว่า partner เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Influencer Partner นะครับ ซึ่ง ทาง Zmile MonkeyZ Club ก็ได้ออกนะครับตัว NFT ตัวนี้ให้กับศิลปินโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยการออกแบบนะครับให้มีความโดดเด่น คล้ายคลึงกับศิลปินคนนั้นนะครับ แล้วก็มอบตัว NFT ตัวนี้ให้กับศิลปินคนนั้นนะครับ ที่น่าสนใจก็มีคุณขันไทเทเนียมบ้างคุณคัตโตะเนาะลิปตานะครับ แล้วก็คุณบี้เดอะสกาก็มีนะคุณคิวเทโอป้าใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทางด้าน YouTube เนาะนะครับ มีคุณพีฮอตนะครับ แล้วก็ไพล่านะครับนะครับ ที่โด่งดังไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น media partner นะครับ ก็คือเป็น ช่องทางไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็น Facebook เพจบ้างนะครับ เป็นกลุ่มบ้างนะครับ อย่างเช่นพ่อบ้านคริปโตนะครับ ดังบิตตูนนะครับ มี Bitkub นะครับ มีคริปโตมินนะครับ สยามบล็อกเชนนะครับ คริปโตตัวแม่นะครับ อีป้าพาดอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาร่วมตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ นะครับ ก็จะมีการแนะนำกันมาอย่างนี้นะครับว่า สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอ่าตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ Tokenomics นะครับของ Zmile MonkeyZ Club ทำอะไรได้บ้าง นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ลง in detail นะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลากับคลิปนี้มากเกินไป แต่เพื่อนๆสามารถสนใจสามารถ เข้ามาศึกษาได้เลยนะครับว่าการถือ Zmile MonkeyZ Club เนี่ยนะครับ NFT Festival ดี เอ โอ เนี่ยนะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมันมีระบบ Tokenomics นะครับยังไง อืมนะครับ เงินเขาหาได้มาจากไหน การมีสปอนเซอร์นะครับอ่านะครับ การ ได้ partner ที่ดีต่างๆนะครับ เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ แล้วเราได้อะไรบ้างจากการถือ NFT ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งราคานะครับของ Collection ตอนนี้ที่มีขายบน Bitkub NFT นะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม กล่องนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมี Regular Collection นะครับ ราคา สิบ ครับ Standard Collection ราคา ยี่สิบ ครับนะครับ แล้วก็ vip Collection ราคา สี่สิบสี่ ครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเพื่อนๆว่า Standard Collection เนี่ย ราคา ยี่สิบ ครับเนี่ยหมดแล้วนะครับ โซเอาเรียบร้อยไปเมื่อไม่กี่วันมานี้นี่เองนะครับ ขายดีมากทีเดียวนะครับ ก็ยังเหลืออ่า Regular Collection นะเพื่อนๆกับ vip Collection ซึ่ง โอกาสที่จะได้เลเวลต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็น roadmap นะครับ roadmap เนี่ยมีตั้งแต่ว่า เฟสหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มต้นและจบไปแล้ว เรียกว่ายังไงดี เรียกว่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ อะไรอะดำเนินการอยู่นะครับ ก็คือว่าการจัดคอนเสิร์ตและ festival นั่นเองเพื่อนๆ ซึ่งคอนเสิร์ตและ festival เนี่ยเขาจัดจริง ไปจริง มีอยู่จริงไม่มั่วนะครับ แล้วก็เดือนนึงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยผมเห็นมาเนี่ยเดือนละสองครั้งนะครับ เชื่อถือได้ เพราะผมเนี่ยได้บัตรมาแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะโอเคนะครับเฟสหนึ่งเขาก็จะมีเฟสสองต่อไปเป็นเรื่องของการ give away แล้วนะครับเฟสสามเกิดการ evolution ได้นะครับเฟสสี่เขาจะมีเรื่องของการทำ token นะครับเป็น Zmile Monkey Club Token ขึ้นมา อนาคตเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเอาเหรียญเนี่ยไปใช้ในการแลกตั๋วหรืออะไรต่างๆ ในการที่ stake เอาไว้นะครับเป็นต้นนะครับเนี่ยมีการ staking ครับเพื่อได้ตัว Zmile Monkey Club Token ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมี Zmile Monkey Shop นะครับซึ่งสามารถเลือกซื้อสินค้าในราคาพิเศษอะไรเงี้ยได้เป็นต้นนะครับโอเค ไปกันต่อนะครับ อืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับการ evolution นะครับเกี่ยวกับ Zmile Monkey Club Token นะครับ ซึ่งจะใช้ใน ecosystem ของ Zmile Monkey Club นะฮะ โอเคนะครับก็จะจบกันที่ตัวเว็บไซต์ เพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็กดมิ้นตรงนี้ได้เลยนะนะครับมันก็จะวิ่งไปที่หน้าให้มิ้นนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมตัว Facebook ก่อนของทาง Zmile Monkey Club นะครับ โอเคนะครับ ทาง Zmile Monkey Club นะครับล่าสุดนะครับได้จัดงาน Concert นะครับที่ชื่อว่า อายาโวคา Party นะครับ จัดที่ ดี ซี Hall นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมก็ได้ตั๋วมาด้วยนะครับแต่เนื่องจากติดภารกิจนะครับเพื่อนๆผมก็เลยทำการคืนตั๋วเนี่ยให้กับทางแอดมินเขาเพื่อที่จะเอาไปแจก ให้กับ เพื่อนๆคนอื่นดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็ไม่อยากไปกักสิทธิ์เขาเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้ตั๋วมานะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆไม่ไปเนี่ย ตรงนี้เขาไอ้นี่นะครับเขาจะตัดสิทธิ์เพื่อนๆหนึ่งงาน Concert แล้วก็หนึ่งงาน festival เลยนะถือว่าเพื่อนๆไปกักที่คนอื่นเขานะครับก็นี่เป็นงานอโยคา Music Festival นะครับซึ่งผมเสียดายมากเลยเขาจัดสองวันเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ เพื่อนๆคิดดูสิเพื่อนๆถือ Zmile Monkey Club อะ แล้วราคา ผมได้มาประมาณ ยี่สิบสามสิบ ครับอย่างเงี้ย มันก็ สองสามพัน บาทเนาะ เพื่อนๆรู้ไหมตั๋วสองวันเนี่ย ราคาผมจำไม่ได้ชัดๆนะไม่พันแปดก็ สองพัน กว่าแล้วอะนะครับคือมันงานเดียวมันก็คุ้มแล้วป่ะเพื่อนๆนะครับคือถ้าเพื่อนๆสายปาร์ตี้เนี่ยผมมองว่างานเนี่ย <laughs> เหมาะกับเพื่อนๆมากเขามี starter drink ให้ด้วย นะครับเรียกว่า เครื่องดื่มนะครับมีพร้อมนะครับอาจจะมีการออกเองบ้างเพิ่มเองบ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ว่าไม่เราไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเราไปฟังดนตรีอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ผิดอะไรนะครับ นะครับ เนี่ยซึ่งเขาจัดมาจริงๆแล้วก็เพิ่งจัดไปนะครับแล้วก็เอาอายาโวค่าเนี่ยฮะเมื่อประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับส่วนงานถัดไปเพื่อนๆจัดที่ Tube Music Bar นะครับ งานนี้นะครับศิลปินก็คือคุณพลอยชมพูนะครับกับ Lazy Roxy นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ยังทันอยู่นะครับเพื่อนๆผมบอกเลยนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจงานนี้นะ เป็นแฟนคลับคุณพลอยชมพูเป็นแฟนคลับ Lazy Roxy นะครับ รีบจับจอง ตัว NFT ตัวนี้มาเป็น ของเรานะฮะแล้วก็ไปลงทะเบียนสมัคร นะครับเดี๋ยวเขาจะมีบอกวันเวลานะเพื่อนๆว่า จะลงทะเบียนนะครับเพื่อไปงานนี้เนี่ย วันไหนเวลาไหนเพื่อนๆก็ไปลงทะเบียนนะครับซึ่งผมเนี่ยทำการลงทะเบียนมาแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ไปได้ตั๋วอายาโวค่ามานี่แหละเสียดายมากเพื่อนๆวันนั้นผมติดธุระจริงๆนะครับติดธุระของที่บ้านผมก็เลยต้องคืนตั๋วนั้นไปนะครับแล้วก็เลยไม่ได้ไปทั้งสองวันเลยนะครับโอเคส่วนงานนี้เนี่ยผมยังดูๆอยู่นะนะครับเพราะว่าความจริงเนี่ยมันมีการโหวตเพื่อนๆอ่ะพาเพื่อนๆไปดูโหวตก่อนละกัน เขาเรียก Social Down ครับเพื่อนๆนะฮะ ซึ่ง ที่เขาให้โหวตเนี่ยมีก็มีคูมอิงนะมีอิง ปรันทรนะครับมีเลซี่ล็อกซี่นะครับมีทัชชูคัลเลอร์นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็โหวตให้กับคุณอิงแหละนะครับคุณอิง นะครับก็พลังโหวตไปอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆสี่ล้านกว่า power ทีเดียวนะฮะแล้วก็ Tattoo Color เป็นอันดับสองนะครับแล้วก็ตามมาด้วยคุณ Lazy Roxy แต่เพื่อนๆลองคิดดูสิขนาดคุณ Lazy Roxy เนี่ยได้อันดับสามเนาะ ทาง Monkey Club ก็ยังอุตส่าห์เอามาร่วมกับพลอยชมพูให้เราได้ดู นะครับคือเขาแบบเต็มที่มากอ่ะผมบอกเลยนะฮะ Smile Monkey Club เนี่ยเต็มที่มากนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปอยู่ใน community เขาดูก็ได้ที่ Discord นะนะครับหรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้แต่ผมแนะนำว่าเป็นทาง Discord จะดีที่สุดเพราะเพื่อนๆจะติดตามข่าวสารได้เรียกว่า เขาจะมี Channel ที่ชัดเจนช่อง ประกาศข่าวนะครับถ้าเป็น ไลน์ มันวิ่งไวไงเพื่อนๆมันข้อความมันวิ่ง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 เพื่อนๆบางทีตามไม่ทันเนาะอะไรอย่างเงี้ยใน Discord จะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง Discord ไว้ให้เพื่อนๆนะครับที่ใต้ลิงก์ ของคลิปแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะนะครับ บอกว่ามาจากลุงล็อกนะ รับรองได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ <laughs> ใน Discord นะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นงานถัดไปนะเพื่อนๆก็ลองดูกันนะถ้าสนใจนะครับรีบไปจับจองตอนนี้ได้เลยอ่ะไปดูกันที่กล่องกาชาปองนะครับ ตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งกล่องเรียบร้อยนะครับโซเอายังเหลืออีกสองกล่องนะครับเพื่อนๆ กล่องนี้นะครับก็คือกล่อง ราคาสิบสี่ครับโอเคเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันดูสูงเนาะเกือบห้า สี่พันกว่าบาทนะครับเพราะว่าตอนนี้หนึ่งครับประมาณร้อยบาทนะครับ แต่เพื่อนๆลองคิดดูดีๆนะ ความจริงถ้าเพื่อนๆได้ไปงานอโยคา อายาโวคาตั้งแต่ เพื่อนๆสุ่มกล่องเนี้ยนะครับแล้วบางทีเพื่อนๆอาจได้ usr ก็ได้ไม่แน่นะถ้าเพื่อนๆโชคดีใช่ไหมเพื่อนๆได้ ur usr นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับตอนนี้ ur ขายกันอยู่หมื่นกว่าบาท usr เนี่ยผมจำไม่ได้ชัดเจนนะ สามหมื่น หรือเปล่า นะครับ ส่วน ssr เนี่ยอยู่ที่ยี่สิบห้าครับขึ้นไป นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับเรียกว่าถ้าได้ ssr ก็งานเดียวก็คุ้มแล้วเพื่อนๆนะครับ กล่องนี้ยังว่างอยู่ยังมีอยู่ยังเหลืออยู่นะครับอยู่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ตัวนะครับจากทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนะครับเพื่อนๆสนใจมา ลองจัดกันไปได้เลเวลต่ำสุดที่เพื่อนๆจะได้คือ ssr นะครับแล้วลองไปดูสิทธิพิเศษที่ผมไล่ให้ฟังดูเมื่อกี้นะครับ ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นกล่องราคา สิบครับอ่าอันนี้ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่ เรียกว่าอยากลองก่อนนะครับยังไม่ค่อยมั่นใจแต่ผมบอกเลยนะ เชื่อเถอะ เอา ssr นะครับเป็นอย่างต่ำนะขั้นต่ำอะ ssr เถอะเพราะว่าระดับ normal เนี่ยสิทธิพิเศษอาจจะต่างกับเพื่อนๆอยู่พอสมควรนะแต่ได้ยินกระซิบมาจากทางแอดมินนะบอกว่างาน Zmile MonkeyZ Club ที่จะจัดของพลอยชมพูกับ ทาง Lazy Oxy ซึ่งได้ที่นั่งมาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ที่เลยนะเพื่อนๆ อันนี้เนี่ย เลเวลเขาจะว่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่อันนี้ผมกระซิบนะกระซิบเบาๆนะเพื่อนๆอย่าไปบอกต่อโอเค นะ <laughs> ครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะลองจัด normal แล้วไปงานนี้ดูก็ได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญนะเพื่อนๆต้องจองตั๋ว ให้ทันนิดนึงเพราะว่าคนอาจจะอันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่าคนอยากไปกันเยอะแหละเพื่อนๆไอ้ห้าสิบที่เจ็ดสิบห้าที่เนี่ยมันก็อาจจะมีแย่งกันหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่งานนี้ไม่ทันงานหน้ายังมีนะครับงานหน้ายังมีแล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากระบบต้องมาแย่งกันอย่างเงี้ยนะครับเป็นการสะสม token เพื่อเอาไปแลกตั๋วนะครับเพราะอะไรครับบางคนอยู่ต่างจังหวัดเพื่อนๆซื้อมาถือ โอกาสได้ไปคอนเสิร์ตมีไหมไม่มีไม่มีนะฮะแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาถือแล้วได้ token แล้วเอาไปแลกตั๋วอ่ะเขาอาจจะมาขายเพื่อนๆในราคาที่ไม่แพงมากถูกไหมฮะถูกกว่าราคาที่เพื่อนๆไปซื้อเองหน้างานในการที่จะต้องเข้าไปที่ร้านเข้าไปที่ตัว festival ไปที่คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเขาจะมาขายในราคาหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะรับได้อะไรเงี้ยนะครับหรือเอาอาจจะเป็นการเอา token แลก token กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีแบบธุรกิจใหม่เกิดขึ้นมาได้นะครับตรงนี้อ่าโอเคนะครับ อ่าผมพูดถึง Social Down แล้วนะครับพูดถึงกล่องกาชาปองที่เหลือแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เหลืออยู่สองกล่องด้วยกันนะครับกล่องราคายี่สิบครับเนี่ยหมดไปแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีอยู่สิบสี่ตัวมั้งนะฮะแล้วก็มี ur อยู่สองตัวโอ้โหตอนนั้นเนี่ยผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะเรียกว่า เรียกว่าแย่งกันเลยแหละเพื่อนๆอยากได้ ur กันนะฮะเพราะว่าเรียกว่าคือ ur เนี่ยราคาก็หมื่น up แล้วนะครับ ur นะครับแล้วถ้าได้ ur สามตัวนะเพื่อนๆ evo เข้าไปเป็น usr นะครับ Ultra Super Rare นะครับเพราะฉะนั้น usr ผมถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ มีแต่คนอยากได้นะครับโอเค โอเคเพื่อนๆความจริงก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่าผมก็ให้ดูนะครับเนี่ยโซเอาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาจัดจริงนะครับจัดจริงทำจริงนะครับแล้วก็เจ้าของโปรเจกต์นี้ต้องบอกเลยว่าก็คือคุณปลื้ม วี อาร์ Soul นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ทำเล่นๆหรอกเพื่อนๆ เขาไม่ทำเล่นๆนะฮะเขาทำจริงจังนะครับตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วผมก็เชียร์ให้มันเกิดนะ ผมเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ ชอบคอนเสิร์ตเนาะชอบฟังเพลงนะครับ แต่เรื่องของ แอลกอฮอล์อะไรเงี้ยอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่หรอกนะครับผมไปก็อาจจะแบบเอาแค่ starter drink ที่เขามีให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะนั่งฟังเพลงกับศิลปินที่เราชอบการดูคอนเสิร์ตสดกับการฟังเทปเนี่ยมันต่างกันนะเพื่อนๆผมเนี่ยเคยไปใช้ชีวิตอยู่อันนี้เล่านอกเรื่องนะเพื่อนผมเคยใช้ไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษนะครับอยู่ประมาณหนึ่งปีนะ หนึ่งปีนั้นเนี่ยผมนั่งวิ่งไล่หาตั๋วคอนเสิร์ตนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะไปดูศิลปินโปรดในสมัยวัยที่เออเรายังเป็นแบบวัยรุ่นนะครับ อย่างเช่นอะไรฮะเพื่อนๆที่ผมได้ไปดูนะ มี Two Door Cinema Club นะครับตอนนั้นเนี่ยวง Blur ผมอยากดูมากเลยนะฮะแต่ว่าไม่มีโอกาสตอนนั้นปีนั้นเนี่ยเขาจัดโอลิมปิกนะปี สองพันสิบสอง นะครับวง Blur เนี่ยเป็นวงปิดท้ายนะครับปิด กีฬาโอลิมปิกซึ่งตอนนั้นผมพลาดไปก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับก็อดดูไปนะครับ มีมาริลีนแมนสันไม่แน่ใจเพื่อนๆรู้จักไหมนะก็จะเป็นสายแบบ hardcore หน่อยนะสายร็อกอะไรเงี้ยซึ่งความจริงมาริลีนแมนสันเนี่ยเขาเป็นศิลปินฝั่งอเมริกานะครับเพื่อนๆแต่เขาไปเปิดคอนเสิร์ตที่อังกฤษซึ่งผมแบบตอนนั้นแบบเฮ้ย เราแบบโชคดีมากอะไรเงี้ยแบบ ศิลปินอยู่อเมริกาแต่เฮ้ยเราอยู่อังกฤษเราได้ดูอะอะไรเงี้ยแบบตั๋วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เราก็ซื้ออะไรเงี้ยเออหรืออย่าง Two Door Cinema Club เนี่ย ไม่ได้จัดอยู่ลอนดอนนะพอดีผมพักอยู่ลอนดอนเนาะเขาไปจัดอยู่นอตติงแฮมเพื่อนๆแล้วผมตั๋วเนี่ยหมด หมดเพื่อนๆไม่มีทางที่จะซื้อตั๋วนั่งตั๋วในระบบ ticket ทันเด็ดขาดผมต้องไปประมูลครับ ประมูลผ่าน eBay เพื่อนๆคือลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายอ่ะคือคนที่เขาเอามาประมูลเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าไม่สามารถไปดูได้เนาะเขาก็เลยแบบเอาตั๋วมาประมูลกันละกันเพราะว่าตัวเองไงก็ไปไม่ได้แล้วผมก็เลยประมูลได้มาโอ้โหตอนนั้นเนี่ยดีใจมากแล้วเขาก็ส่งตั๋วมาให้นะครับ แล้วก็อ่ามีวง Suede อ่า Suede ไม่รู้เพื่อนๆทันไหมผมอาจจะอายุแบบ นิดนึงนะเพื่อนๆแบบ <laughs> วงอาจจะแบบเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยแต่เออผมแค่อยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆว่า สำหรับคนที่ชอบดูคอนเสิร์ตและรู้ว่าดนตรีสดการไปดูดนตรีสดเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมันแตกต่างอยู่แล้วนะครับกับการที่เพื่อนๆฟังเพลงหรือว่าดูผ่าน YouTube ดูอะไรมันก็เหมือนกับคนที่ดูบอลเนาะเพื่อนๆทำไมเขาต้องไปดูที่สนาม อ่า มันได้บรรยากาศ นะครับ feeling มันต่างกันนะครับเสียงดนตรีเสียงกลองที่มันแน่น นะครับแน่นกว่าเครื่องเสียงที่บ้านเราอะไรเงี้ยมันแบบดิบดีอะไรเงี้ยนะครับก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่มาสายดนตรีสายเพลงสายปาร์ตี้สายคอนเสิร์ตสาย festival ถือ Zmile Monkey Club ไว้นะครับไม่ผิดหวังนะครับแน่นอนผม กล่าวไว้ให้นะครับโอเคครับก็ลองร่วม Discord กันได้นะครับก็เป็น Discord ที่น่ารักเลยทีเดียวนะครับคุยเล่นคุยหัวคุยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องคุยได้กันหมดนะครับเป็นกันเองกันหมดเลยนะครับในกลุ่ม community นะครับก็วันนี้ก็มาแนะนำตัว NFT ตัวนี้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปผมก็จะไปแนะนำ NFT ตัวอื่นเนาะเพื่อนๆที่มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับยังไงกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ